ที่ไหนกับวันนี้มาชมค่ะ และที่นี่นะคะบอกได้เลยว่าคนเยอะมากค่ะ และวันนี้นะคะเราไม่ได้มาคนเดียวค่ะ ใครเอ่ยทุกคน หล่อมาก ร้อนๆอย่างนี้นะคะ นี่เลย กาแฟเย็นค่ะ และยังไม่พอ นี่คือไอศครีมนะคะ ชอบมากค่ะ มีกล้วยนะคะ แล้วก็ราดด้วย อ่า น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้ง มาค่ะทุกคน ชนแก้วค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ มาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะมีผู้คนเยอะนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็ตกแต่งด้วยบรรยากาศอิงธรรมชาติสุดๆค่ะ มีสองชั้นนะคะ ข้างบนก็จะมีที่นั่งนะคะ ก็ถ้าเกิดท่านไหนชอบข้างบนก็ได้เลย แล้วก็รอบๆนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยบรรยากาศที่อิงธรรมชาตินะคะ ชอบสุดๆค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ร้านนี้นะคะก็จะตกแต่งนะคะด้วยต้นไม้หลากหลายชนิดนะคะ ก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นกระบองเพชรค่ะ และต่อมานะคะทุกคนดูสิ่งนี้ค่ะ นี่คือปิโนนะคะ ก็จะลองดูนะคะ ลองเล่นดูนะคะทุกคนมาค่ะ เล่นด้วยกัน จะออกมาเป็นยังไงเอ่ยนะคะทุกคน ก็แบบนี้เลยค่ะ ตามเห็นนะคะ และนี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็จะเป็นในแนวนี้เลยค่ะ นี่เลยชอบไหมคะทุกคน ต่อจากนั้นเราก็เดินทางต่อนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ ก็ปั๊มน้ำมันค่ะ ที่ไหนเอ่ยทุกคนทราบไหมนะคะ เจอดอกไม้ไม่ได้เลยค่ะ แอบถ่ายทุกครั้งที่เจอดอกไม้ แล้วก็รอบๆนะคะ ก็จะมีสดชื่น มีความสดชื่นจากน้ำพุค่ะ มีน้ำพุให้ด้วยนะคะ เย็นสดชื่นเลย แล้วแล้วเราก็มาเจอสิ่งนี้ค่ะทุกคน อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยคะ รู้จักไหมนะคะ นี่คืออะไรเอ่ยนะคะ เคยเห็นตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนะคะ ดอกเขาก็จะเป็นดอกสีชมพูค่ะ สวยมากนะคะ ใครรู้นะคะว่าดอกอะไรนะคะ แล้วก็บรรยากาศรอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน มีดอกไม้มากมาย แล้วก็อากาศเย็นร่มรื่นนะคะ เห็นน้ำแบบนี้ก็บอกได้เลยว่าเย็นสดชื่นขึ้นมาทันทีค่ะ และแสงแดดร้อนอย่างนี้นะคะทุกคนไม่ได้เลยนะคะ เราจะต้องดูแลผิวจากแสงแดดนะคะ ปกป้องผิวด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์ อีวีโอ มาดริดค่ะ เป็นอะไรมาดูกันนะคะ เมื่อแดดร้อนอย่างนี้นะคะ ทุกคนต้องใช้เซรั่มโรสอโรมาค่ะ ผสมว่านหางจระเข้และใบบัวบก แดดมั่นใจทุกครั้งเมื่อออกแดดค่ะ หน้าก็จะไม่ไหม้แดดนะคะ และตัวต่อมาก็คือเซรั่มวิตามินซี ซีพัทไว้ สิง อีวีโอ มาดริดให้ผิวกระจ่างใสค่ะ และอย่าลืมกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ ลดรอยไหม้จากแสงแดด คลายความร้อนจากแสงแดด ออกแดดก็จะมั่นใจเลยค่ะ ตัวนี้เลย เดย์ครีม กันแดดหน้าใสนะคะ ออกบ้านทีไรก่อนแต่งหน้า ใช้ตัวนี้เลย กันแดดตัวนี้นะคะ น่าจะใส ครีมกันแดดหน้าใสแต่งหน้าให้สวยต้องตัวนี้ค่ะ อีวีโอ มาดริดค่ะ